ที่ลอยกระทงณเวลานั้น ถึงปีครบปีทุกรอบ ปีที่แล้วไอ้ชาญตาย แต่ปีนี้กลับคว่ำอีกครั้งหนึ่ง เหมือนเหตุรางร้ายที่จะเกิดขึ้น ใครกันเล่า ที่มันจะต้องมารับเคราะห์หรือมันจะจบชีวิตตรงนี้ แต่ถ้าคิด ในแง่ดี มันก็คงจะไม่มีอะไรเกิดขึ้นไปแน่ ไอ้เบิ้ม
เราไปก้าวไปยังค่ะ
ดูหน้าตามึงไม่ค่อยสบายเลย มึงเป็นอะไรอย่างนั้นหรือ มึงเป็นทหารราชองครักษ์ของกูเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นกระทงกับความลง มึงจะคิดเป็นอื่น มันคงจะไม่มีอะไรเกิดขึ้นไปแน่ ทุกสิ่งทุกอย่างกูน่ากังวลใจ แต่ดูสีหน้าของมึงมันไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะ ทำไมหรือ หรือว่ามึงจะคิดว่ามีอะไรเกิดการความตายเกิดขึ้นอย่างนั้น มันคงจะไม่เป็นอย่างนั้นหรอก ไอ้เบิ้มเอ้ย มึงเป็นทหารราชองครักษ์ของกูมึงอยู่ในตำหนักน้ำกับกูเพียงแค่สองคนเท่านั้นใครจะเข้านอกออกในจะเป็นไปไม่ได้ หรือว่า กูจะฆ่ามึง หรือมึงจะฆ่ากู มันก็คงเป็นเช่นนั้นไม่ พ่อมึงไอ้ชาญพิบาลวงศ์ให้ความจงรักภักดีต่อกูพระเจ้าเสือมาตลอด แต่มึงจำเอาไว้อย่างหนึ่งก็แล้วกัน แต่ถ้าหากว่ามึงจะคิดฆ่ากูจริงๆนั่นก็หมายถึงว่า มึง คิดหักกิ่งโพมาลองนึงจำไว้
คำพูดของสมเด็จพระเจ้าเสือ เจ้าเบิ้มถึงกระลังน้ำตาคอหน้า เขาจะทำได้หรือไม่ เมื่อเจ้าเบี้ยว ถูกขุนหาญเป่าหู
ขอเดชะ องค์พระเจ้าเสือ เรานี้ มันเหลือ สุดจะรัง เมื่อรู้เรื่องราว ความหลัง มันบ้า คลั่ง มองคุณ พระเอกเบิร์ดเดย์ ลูกชาย ขอสวม หัวใจ ทมิน ขอเป็น นักฆ่า ที่บ้าบิน ยอมผิดศีล เสื่อมสูญ ขอเป็น นักฆ่า เพียงหน้าฉาก แฟนๆที่รั ควรรู้ ไม่นอกกฎหมายใช้กฎหมู่ สตรีหรือคู่ เครื่องคู่ ถือดาบกระชับหมายจะดับราชา ทั้งที่ สถาน เธอทู พระองค์ท่านพระเจ้าเสือ คือฆาตกรร้ายปิดชีวิตพ่อบังเกิดเกล้าของเกล้ากระหม่อม ข้าผู้เป็นลูก ถ้าหากอยู่นิ่งเฉย ก็คงได้ขึ้นชื่อเป็นลูกอกตัญญู ชีวิตพระองค์ท่าน กล้ากระหม่อมขอพระยะค่ะ
เจ้าเบิ้มจะประหัตประหารสมเด็จพระเจ้าเสือได้หรือไม่
ตายซะ
เป็นเวลาเดียวกับเจ้าเบี้ยวเอเหตุการณ์จึงเข้าจับตัวเจ้าเบิ้ม
ขอเดชะพระอาญาเป็นสำคัญ ทูลเชิญพระองค์ตื่นจากบรรทมก่อนเถิดพระเจ้าค่ะ
ไอ้บอย ยิงน้อยไอ้เบี้ยว
พี่คิดจะทำอะไร
เกิดเรื่องอะไรขึ้น
บัดนี้ มีผู้รอบปลงพระองค์ ปลงชีวิตพระองค์
ใครวะ
คนนั้นไม่ใช่ใคร ก็คือทหารเอกคู่พระทัยของพระองค์เองพระเจ้าค่ะ
อะไร
พี่เบี้ยว
ไอ้เบิ้ม
ถ้าพระองค์ไม่เชื่อ ถามทหารเอกคู่พระทัยของพระองค์ดูเถิดพระเจ้าค่ะ
พี่เบิ้มบอกความจริงไปสิ ว่าพี่ไม่ได้ทำนะ
ทหารเอกผู้พระไทย หมายจะปลองชีวิตองค์พระเจ้าเสือ กูขอถามสั้นๆคำที่ไอ้เบี้ยวน้องมึงพูดมา ตอบกูไอ้เบิ้มเป็นความจริงไหม กูถามว่าจริงไหม
ทุกสิ่งทุกอย่าง เป็นความจริงพะยะค่ะ
ไอ้เบิ้ม
ทำไมพี่ต้องพูดแบบนั้น
ไอ้เดรัจฉานที่จะฆ่ากู อะไรกันเล่า ตำแหน่งหน้ ที่ราชองครักษ์ แต่เมื่อกี้จะฆ่ากูพระเจ้าเสือ ทำไมกันวะไอ้เบิ้ม กูพระเจ้าเสือทำอะไรความเดือดร้อนกับมึงอย่างนั้นหรือ มึงที่คิดจะฆ่ากู กูองค์พระเจ้าเสือให้ความจงรักภักดี กับพ่อเมยชาญวิมานมึงมาตลอด แม้แต่แม่มึงมันนะ กูดูแลชุบเลี้ยงมาตลอดตอนที่พ่อมึงตาย ทำไม มึงคิดจะฆ่ากู มึงไม่ชอบกูด้วยเรื่องอะไร มึงมีปัญหาอะไรทำไมไม่บอกกูปรึกษากูพระเจ้าเสือ กูอาจจะช่วยมึงได้ แต่มึงทำแบบนี้ มึงตัดช่องน้อยแต่พอตัว ทำไมกันเล่ากูองค์พระเจ้าเสือเป็นร่มโพธิ์ร่มไทร ให้ประชาชนราษฎรทุกชนชั้น ได้พึ่งพิงอาศัย ร่มโพอย่างกูถ้ามึงไม่ชอบ มึงเกลียดกิ่งไหน มึงไม่รักกิ่งใด ทำไมไม่ตัดกิ่งนั้นมึงจะโค่นโพแบบกู ไอ้มึง ถ้าความคิดมึงมีแค่นี้ กูออกพระเจ้าเสือ กูน่ะไม่ใช่คนโง่ แต่กูไม่อยากจะพูดอะไรมาก สิ่งใดที่มึงทำ ย่อมเหมือนความผิด มันมีโทษถึงอุกิจโทษ เพราะฉะนั้นละก็ นับตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไป ถ้ามึงไม่รักกู มึงกับกูก็อยู่ร่วมกันไม่ได้ ไอ้เบี้ยว
พระเจ้าค่ะ
เป็นคำสั่งของกูองค์พระเจ้าเสือ ถอดยศตำแหน่งราชองครักษ์จากไอ้เบิ้มเดี๋ยวนี้
ไอ้เบิร์ดระแวงไอ้เบิร์ดระแวง
เร็ว
เบิร์ดระแวง
ใครด่าผมกวนส้นตีน อย่าให้รู้นะว่าใคร
ไอ้เบิร์ดระแวง
ผมยิ่ง ถูกชะตากับคนใส่เสื้อสีเขียวอยู่เลย
ระวัง
ถอดยศมัน
ไม่ต้องห่วงพระเจ้าค่ะ เดี๋ยวจัดการให้ ขอโทษนะเบิร์ต เจ็บหน่อยนะ นิดนึง
เบิร์ดระแวง
เนี่ยทำแบบเนี้ยเนี่ยเนี่ยทำเนี้ย เวลาถ่ายรูป
มึงทำแบบนี้ไม่ได้ นั่นเป็นลิขสิทธิ์ของไอเวียดมัน
แมว ฝากหน่อย
เจ้าต้องการสิ่งใด
อื ม
ก็ทำเลยเบี้ยว
ถอดยศมัน
พูดเองนะ เดี๋ยวกูจัดการให้
อืม
เอาไปเก็บซะ
กูไม่กลัวเจ็บหรอก แต่กูกลัวไม่หล่อ
มึงไม่รักกู
หล่อ หล่อไหมแม่เหมือนเดิมนะ หล่อไหมครับหล่อไหมครับ เออค่อยยังชั่ว
มันหล่อยังไงวะไม่มีหัวมอนเนี่ย
พลายงามไปหล่อไหมแม่ ปรบมือดังๆหน่อย ขอบพระคุณนะครับ แม่ ผมยังไม่เลิกแม่อย่าเพิ่งลุกนะผมจะเล่นให้จบเรื่องนี้เลย เสร็จธุระแล้วใช่ไหม
เสร็จเรียบร้อยแล้วพระเจ้าค่ะ
เป็นคำสั่งของกูองค์พระเจ้าเสือนับตั้งแต่เป็นนี้เป็นต้นไป ไอ้เบี้ยว
พระเจ้าค่ะ
ถอดยศมึงด้วย โอ้โห
โอ้ ดูไอ้แห้งเขาทำ
หม่อมฉันผิดอะไรอ่ะ
กูสั่งให้ถอดมึงจะถอดไหม
ถอดก็ได้พระ
กูจะแต่งตั้งยศให้มึงใหม่
แต่งตั้งยศใหม่
เออ
เดี๋ยวก็ลองถอดให้พี่ค่ะ
เบิร์ด
เดี๋ยวพี่ถอดให้
ให้ทหารถอดไหม
ไม่ได้ต้องให้พี่ถอดให้
นางกำนันสนมองค์หญิงถอดให้หน่อยพระเจ้าค่ะ
ไม่เป็นไรเดี๋ยวพี่ถอดให้
องค์หญิงถอดไม่ได้องค์หญิงก็เข้าได้อย่างเดียว คำโบราณเขาเรียกว่าไว้ทุกกระนัวทุกกระถัวตัวเร่งตูดเขาจะมาเข้าตูดตัว
นิดเดียว
ทำไมไม่บอกว่าคุณมันต้องถอดที่กู
นิดเดียว สัญญาเลยว่าจะแค่นิดเดียว
นิดเดียว
นิดเดียว
นะ เจ็บปะนะเมื่อกี้เจ็บป่ะ
นิดเดียว ไม่เจ็บ
ไม่เจ็บนะ
ไม่เจ็บ นิดเดียว
เจ็บ
อะไรนะครับอะไรนะครับ <laughs> เห็นไหมว่าคนเขาเกลียดแกเยอะขนาดไหน
เบิร์ด เบิร์ดกิฟไอ้ต้นมันเยอะนะบนหัว
แสดงว่าเล่นดีเนี่ยคนเกลียดเนี่ยไม่ต้องห่วงพี่จะทำให้เบาๆเลย
อืม
แม่ต้นหล่อเปล่า หล่อนะ เดี๋ยวไปหาแป๊บนึงเดี๋ยวมา
อ้าว
อืมจุ๊บ
คนไหนใส่เสื้อสีอะไร
ใครก็ได้เอาหมด
สีเขียวเหรอ
ช่วงนี้เอาหมดอะ
เอาเอาสีเหลืองเลยเหรอ
ถ่ายรูปแป๊บนึงมาพระเจ้าเสือ หลอกคนเดียว
หล่อคนเดียวเหรอ
ถ่ายรูปแป๊บนึงขออนุญาตนะครับขออนุญาตทุกคนเลยนะครับถ่ายรูปแป๊บนึง
เอาให้เต็มที่เลย
ทุกคนห้ามติดในรูปนะ ไม่งั้นพระเจ้าเสือจะจับ ตัดหัวหมด
ขอบคุณครับ
พอถ่ายรูปแล้วได้ตังค์ด้วยใครเรียกผมลงมาถ่ายรูปไหมผมเอายี่สิบนั่นแหละ
มีใครเรียกผมอีกไหมครับ ผมจะเปลี่ยนยศแล้วนะผมเป็นทหารแล้วนะ ตัดหัวนะไอ้คนเสื้อเขียวเนี่ย
พระเอกจากรายการจ้อจี้
เอิร์ธ นาย ไปช่วยหน่อยดิ
พี่หน่อยไป
เอาจริงๆอย่าเล่นมุก
ไปเล่นมุกนะไม่ เดี๋ยวกูจะประหารมึง เดี๋ยว
เสร็จธุระแล้วใช่ไหม นับตั้งแต่นี้เป็นต้นไป
พระเจ้าค่ะ
ไอ้เบิ้ม มึงคิดจะปลงพระชนกู ทั้งทั้งที่ให้ความรักภักดีต่อมาตลอดตะโกนพี่มารวงถ้ามึงไม่รักกูนับตั้งแต่ปฏิบัติกูมึงกับกูจะขาดกันไอ้เบี้ยว
พระเจ้าค่ะ
ฟังกู จับไอ้เบิ้มพี่ชายมึง
ไม่สบายใจเลย
ขึ้นสู่รักนัตตะเรงเก่ง พรุ่งนี้เที่ยงตรง มึงตัดหัวไอ้เบิ้มพี่มึง มาให้กู
สิ้นคำสั่งของสมเด็จพระเจ้าเสือ
ไม่จริง
ทำให้ผู้เป็นพี่น้ำตาต้องไหลนอง
เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นทั้งหมด ที่เกิดขึ้นกับรุ่นลูกฉันจะ
นี่คือแผล